ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆมุมโลกครับ มื้อนี้กับโอโลโน่ Channel ครับมาหมกเห็ดให้พี่น้องเบิ่งครับบ่ได้หมกเองหรอกครับถ่ายทำคลิปซื่อๆครับ เป็นเห็ดขอนขาวครับพี่น้องครับนี่ประมาณ โอ้เกือบสองโลอยู่ครับผม มื้อนี้ก็สิหมกใส่ผักอีตู่ครับผักแมงลักครับหรือผักคุณตู่นั่นเองครับนี่ หลายท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจสิมักเนาะครับมักกินผักอีตู่มักผักคุณตู่เนาะครับหลายคนก็อาจจะบ่มักครับอาจจะมักผักกะเพราแทนครับ นี่ สิ่งที่เราใส่ครับท่านผู้ชมครับมีตะไคร้ครับจะได้หอมครับผม ตะไคร้ตะไคร้ก็ปลูกเองครับผมแต่ว่าเห็ดนี่ซื้อครับผักอีตู่ก็ปลูกเองครับ สำหรับเครื่องก็ นี่ครับ ท่านผู้ชมผมได้ตำพริกไว้แล้วครับผมไม่ได้ตำดอกแม่ครับตำนี่ครับ ฝีมือแม่ครับฝีมือคุณแม่ครับผมท่านผู้ชมครับ อากาศก็ดีดีครับท่านผู้ชมครับยามมื้อเช้านี้ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาหมกเห็ดเบิ่งกันนะ หมกบ่เป็นหรอกครับผมเฮ็ดหมกเห็ดบ่เป็นครับผมผมเฮ็ดแต่เป็น เป็นแต่ลาบแต่ต้มไปจั่งซั้นครับ นี่แหละครับเห็ดกำลังงามเลยครับท่านผู้ชมครับเห็ดขอนขาวครับกิโลละจักบาทบ่รู้ครับ ผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเพิ่นซื้อมาเนาะครับเนาะทางเราบ่ได้ซื้อเองครับก็เลยบ่รู้ว่าจักบาทครับ เก็บก็เก็บยากครับบ่มีครับซุมื้อนี้เห็ด มีแต่อั่นถ้าเห็ดลักษณะนี้คือว่าเห็ดเห็ดเพาะเห็ดเลี้ยงครับ ปลูกเองครับเพาะปลูกเองครับนี่ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องปรุงก็เป็นปลาแดกน้ำปลา ผงชูรสประมาณนี้ครับ นี่นะครับ คือว่าเอาคลุกเข้าเข้าไปคลุกเข้ากันเข้าไปครับผมแล้วก็เราก็เอาใบตองมาประมาณนี้แหละมั้งครับ เท่าที่ผมเคยเห็นเอาใบตองมาเราก็ตักใส่ใบตองแล้วก็ห่อห่อ แล้วไม้กัดไว้ครับแล้วก็เอาไปหมกครับเอาไปนึ่งก็ได้ครับแซ่บคือกันครับผมเดี๋ยวผมสิถ่ายทำวิธีการ ใบตองห่อให้เบิ่งครับผม ติดตามกันเรื่อยๆครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่หลังจากเฮาได้ใส่เครื่องปรุงลงไปครับแล้วก็คุณแม่ก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับสำหรับเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาครับผม น้ำปลา ชูรสครับผมนี่ขาดบ่ได้ครับใส่หลายก็แซ่บหลายครับผม น้ำปลาแดกครับเป็นปุกเลยครับปลาแดกเฮ็ดเองครับ แล้วก็มีเกลือครับ นี่เกลือครับนี่ประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้ครับโอ้ ขนาดบ่ทันได้สุกเลยครับท่านผู้ชมครับบ่ทันได้สุกครับผมนี่ แต่ว่าสีสันนี่อู้สุดยอดเลยเบิ่งครับโอ้แมงวันแมงวันแมงวัน นี่ครับมีพริกแห้งพริกสดครับไอ้ปะปนกันไปกับซุ่มโขกบ่โขกเนาะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ครับผมสำหรับเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับมีตะไคร้แล้วก็ผักคุณตู่ผักอีตู่นี่แหละครับ นี่ครับ มา สีสันเบิ่งโลดครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ เป็นตาแซ่บอีหลีท่านผู้ชมครับนี่ เขาเบิ่งแล้ว กดกระทืบไลค์ให้จักบาทแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับนี่ สุดๆเลยครับเป็นตาแซ่บโอ้หมกออกมานี่เป็นตาหอมครับ เดี๋ยวขั้นตอนห่อใบตองนี่เดี๋ยวผมสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับกด Subscribe ให้หน่อยเด้อ ครับเป็นใบตองที่เฮาตัดมาแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะเฮาก็สิมา อาจจะค้างไฟก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนี่ อันนี้เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะวางซ้อนกันจังซี่เนาะแม่นบ่ล่ะ เขาเจ้าก็สิเอาตักเห็ดใส่ประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับผมผมเฮ็ดบ่เป็นครับท่านผู้ชมครับโอเคครับติดตามไปเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับวิธีหมกครับนี่เฮาก็ตักเอาอยู่นี่แหละครับที่เฮาคลุกเข้ากันแล้วครับ นี่ เอามาใส่ในตองครับผมอันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งหมกเดียวครับนี่ ตักเครื่องทุกเครื่องแหละครับที่เฮาผสมคลุกเข้าลงไปในนี่ครับผสมเทื่อเดียวครับคือจั่งผัดผักบุ้งไฟแดงนี่แหละครับ นี่ครับ เอามาใส่นี่ครับ นี่ใส่ผักอีตู่ทุกอย่างครับอาจจะใส่น้ำหน่อยๆครับค่อยหอมครับ
พิเศษ บ่เห็นบ่ขั้นพิเศษ <laughs> บ่ว่าอยากว่ามีขั้นพิเศษ
นี่ครับท่านผู้ชมครับวิธีห่อหมกครับ โอ้งามครับพี่น้องงามครับ นี่ครับ ใส่ผมไปหมกหมกมาเป็นแล้วห่อใบตองเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ นี่ก็สิมีอีกอันนึงครับเฮ็ดคือขนมหมกนี่ประมาณนี้ครับนี่ อืมประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนี่ สำหรับวัยรุ่นขึ้นใหม่บ่บ่รู้เนาะครับ การหมกเห็ดหมกใบตองเฮ็ดจั่งใดครับนี่ นี่ครับผมโอเคครับนี่สำหรับคลิปนี้ก็ได้แล้วครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับโอ้ เข้าท่าครับ แจ๋วครับพี่น้องครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม